วันนี้ก็ทำลายสถิตินะครับ ไม่เคยทำได้เลย ไม่เลือกงานครับ งานอะไรผมเอาหมด วันเช้าก็ไปรับแผ่นแฟชชิ่ง สี่แผ่นยาวสองเมตร ก็ราคาแรก สองร้อยแปดสิบ บาท งานที่สองไปรับเกียร์ครับ อย่างหนักเลย สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท งานที่สามครับ อันนี้ยาวมาก ยาวจริงๆ ยาวแบบเลยหลังคาไปเลย สองอัน สี่ร้อยยี่สิบหก บาท อันนี้เขากดค่ายกให้นะครับ บางอันเขาก็ไม่กดให้เรายกเอง บางอันเขาก็ช่วยเรานะครับ ช่วยๆกันไป อ่ะ งานที่เท่าไหร่แล้ว งานที่สี่นะครับ สองร้อยสี่สิบ บาท งานที่ห้าครับ ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท อันนี้ครับ งานหกครับ ไม่รู้มาได้ไงครับ ราคาหลักพัน นานๆจะเจอที พันหนึ่งร้อย อ่า งานที่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่ม ยังคิดว่าจะไปต่ออยู่ จริงๆแล้วอยากรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ ใดๆก็ มาสายนี้แล้วก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย ก็รวมรายได้ของวันนี้นะครับ สามพันสองร้อยหกสิบแปด บาท หกงานครับ โอ้ ทำลายสถิติ ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลย ก็ วันนี้ลงทุนค่าน้ำมันไป หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมี โอ้ ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลยครับ นี่ข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินครับ เร่งงานให้มันเสร็จ โอ้ สบายใจมากวันนี้ นอนหลับสบายมากวันนี้ <laughs> สู้กันต่อไป ขอให้ได้แบบนี้ทุกวัน